โอ้โหหล่อจังเลยหล่อมา
กรีดต้อนรับหน่อยดิกรีดต้อนรับหน่อย
ไม่ได้ กระโดดลงมา
ปีนได้ไหม
เหมือนอะไร
เช็คก่อนทำไม่ไหว
ล้างหน้าล้างหน้า
เป็นเทคนิคในการขายสินค้าว่าแบบทำแบบ ทำไมพวกเราไม่ช่วยกันตอบเป็นสะพานให้ผู้ชายเราเข้ามา
โอ้โห
เป็นสไตล์ไม่เหมือนใคร
ผู้ชายเราจะเอาเขาจะเข้ามาไงอ่ะ เอาผู้ชายใครมาวะเด่นคุณวะ ก็เด่นคุณวะมา ทรงผมมา
แล้วทำไมไม่ขึ้น
เราจะขึ้น
ตรงนี้
ขึ้นตรงนู้นน่ะ
เล่าอะไรให้ฟังคืออะไร
หรือว่าหรือว่าจะขึ้น
เฮ้ยเด่นนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่เพชรปีนมา พี่เพชรอ่ะปีนได้ไหม
สนิทเลย
ลอยลอย
พี่ขวัญน่ารักพี่ขวัญ อย่าแยกกันอย่าแยกกันเนี่ย
ส่งชุดไปให้หน่อยค่ะ
อ่ะแจกแจกแจก
ใครไม่แจก
เอาไว้
แต่งหน้ารอแล้ว
ได้แล้ว
เก้าตัวจริงอยู่โน่นแล้ว
อะไรนะ
น้องก้าวมาโน่นน้องก้าวตัวจริงเนี่ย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 อยู่นี่เนี่ย
แอบดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยากเลย
อ๋อทยอยมาใช่ไหมป้า
ทยอยถ่ายมาใช่ปะทยอยถ่ายใช่ปะ
เราต้องยื่นหน้าลงไปใช่ไหมอ่ะ
ยังไงดีเลยเนี่ย
เนี่ยนี่ลงนี่ลง
ลงแบบนี้ลงขอโทษขอโทษขอโทษทุกคน
พี่แนทนั่ง พี่แนทนั่ง
ร้อนไหมวันนี้
ได้เราก็ต้องลงไม่เอาจะขึ้นยังไงอ่ะ ออกไป
เอาของลงด้วย
อะไรนะ
โอ้ไล่ไล่ไล่ลง
ขอโทษขอโทษขอโทษทุกคน ขอโทษที่เรา
เฮ้ยยังไม่ได้เอาสักเม็ด อ่าสวยยังปากปากแดงยังพี่หมูปากแดงยัง
อะไรนะ
เอามุมไหนดีน้องเพื่อนเหนื่อยไหม
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ครับ เก่งมากเก่งมากทุกคน ดีมาดีครับ
สวัสดีครับ
สองสาม โอเค เอาเหรอสุขสันต์วันเกิด แข็งแรงแข็งแรง
โอเค
แข็งแรงแข็งแรง
เราเราลงเราลง
ขอโทษขอโทษ
เราต้องลง
ระวังนะระวังนะ
เดินทางนั้นเลย เดินลงบนดินแล้ว
หนึ่งสองสาม โอเคจ้า
เพื่อน
ครับ
เหงื่อเต็มแล้ว
เอามันเป็นทิชชู่เปียกครับไม่เป็นไร
ไม่ต้องถึง พี่ดูหน้า
เอ้าแล้วทำไมมานั่งเนี่ย ทำไมไปอยู่กับพี่หมูอ่ะ
ไม่ถ่ายหรอ เราสามคนยังไม่ถ่ายเดี๋ยวเขาถ่ายลง
อ๋อ
สักพักร่วง นี่เหมือนส่งไฟให้อยู่แล้วรู้ป่ะ
ขอบคุณครับ นี่หายมา
พี่หลุยบ้าข้างเรายังพัดให้เขาเลยนี่เจ้าบ้านเราเราจะไม่พัดให้เขาได้ยังไง นั่งรอให้เขามาถ่าย อ๋อยังไม่หมด ยังไม่ได้ถ่าย เอาเหรอ
ครับ
ยังไม่หมด
รวมรวมก็ได้มา
อ้าวตายแล้วเราอ่ะ
รวมไปก่อนก็ได้กลางไหมอ่ะ
ไอ้ไม่ถ่ายที่หลัง
ถ่ายที่หลังก็ได้
ที่หลัง
โทษครับโทษครับ
น้องเพื่อนอยู่ตรงกลางเลยรวม
นั่งกลางไหม
ผมอยู่นี่เลยเหรอ
ใช่ใช่
หลับตาหรือเปล่า เขาจะมาถ่ายรูปกับเพื่อนอ่ะแฟนคลับจีนอ่ะ เขาจะมาถ่ายรูปกับเพื่อน
อ๋อ
เอาให้เขาถ่ายรูปของเขา
ของใครครับอันนี้ อ๋อขอบคุณครับ
ไหวไหมคนนี้ไหวไหม เหยียบเท้าเปล่า คนคนจีนคนจีนแดงเขาจะได้รถ
ยาว อร่อยแล้วเป็นคนป่า
อุตส่าห์เชียร์ให้น้องกล้องได้รถอ่ะ ใต้วางขาเลยเหรอ อ่ะพี่ต้อมยื่นเลยให้เพื่อนถ่ายพี่ต้อม
อะไรนะ
ถ่ายกับเจมมี่กันอ่ะเจมมี่ ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอคะ วันนี้นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สิริขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
นะคะกลับบ้านดีๆนะคะ
ไม่มีแล้วเนาะมีแล้วเนาะ
โอ้ย
มาตีด้วย
เจอกันที่ร้าน
ครับเจอกันครับ เอาเลยครับถือเลย
เซลฟี่
อ่ะแกมี่ถ่าย
โอ้
อ๋อแกงนี้
มีมีมอง มีมองของด้วย
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า หนึ่งสอง
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ ไม่เป็นไรเนี่ยตรงเนี้ยหล่อหล่อมองได้นะ หล่อดี ไม่ไหวแล้วสภาพหน้าคือไม่ไหวแล้ว
หน้าใคร
หน้าหนูเนี่ย
ขอบคุณครับ
เสพหน้ามากเลย
ได้มา ได้ครับ หนึ่งสอง
เกินไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เพื่อนพี่เพื่อนขอถ่ายรูปหน่อยครับ ครับเชิญครับ
เดี๋ยวมีขอถ่ายด้วยค่ะ เพื่อนคะเพื่อนคะขอถ่ายเซลฟี่ด้วยค่ะ อยากใครอยากถ่ายคะ ขอถ่ายด้วยได้ค่ะ ไปเลยค่ะ พี่บอกเขาเลยค่ะ
แสนแสน
ขอถ่ายด้วยได้ไหมคะ
แสน
เอา แก้วถ่ายยัง
แก้วถ่ายได้ค่ะ
เยแต่เรียกเยแต่เรียก
แต่เรียกแต่บุญแต่เรียก
แต่เรียก
เล่น เล่นถ้าถ้าเล่นละครคู่กับเพื่อนยอม
ไม่เล่นไม่เล่น
กันนะ
ไม่เล่น
โอเคเขาบอกแล้วโอเค
ไปแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
อย่ากำหมัดดิ อย่ากำหมัดดิ
บ๊ายบาย
ทำอะไรกันเนี่ย เบนจุกโชว์เหรอ
แต่หายไปไหนวะไอ้แตนไอ้แตนไอ้แตน ไอ้แตน ไอ้แตน ไอ้ไอ้
โยนเขาเหรอโยน โยนเขาอย่างเดียวเลยนะ
แหม อยู่เป็นนะมึงไอ้แตน
พรุ่งนี้ไปร้านไหม ไปพรุ่งนี้อยู่ร้าน ไปตลาดเหรอ
วันจันทร์เข้าร้านไหม
ไหนนะครับ น่าจะเข้าสายๆนะครับ
วันจันทร์เข้าร้านปะ น้องเพื่อนวันจันทร์เข้าร้านปะ วันจันทร์เข้าร้านปะ
พี่อู๋จ๋าแก้วรู้สึกมีขยะอีกจ้ะ
อ๋อวันจันทร์มีกอง
อะไรนะอ๋อเหรอ
มีข้างบนอีกเหรอ
พรุ่งนี้เป็นนครสวรรค์ กับวันอังคาร
พ่อเป็นคนนครสวรรค์
พี่รออยู่
ไม่ไม่เพื่อนดู
แค่บอกว่า แกะไวนิลก่อนเนาะ
เฮ้ย เอา ชานมเอา ขอบคุณครับ มาจากไหนมาถ่ายรูปก่อน
ขาย ขายพี่เพชรขาย
เปิดประมูล เปิดประมูล
เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เก็บตังค์กินชา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวมีสู้เปล่าไอเต็มไปปีนก็ได้
โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวเจอแมวยิ้ม
ยิ้มมุมปาก
这时候就要圈粉啊！It's good things, OK？我不想跟他表白，我对他没兴趣。
มีเพื่อนมีเพื่อนทักมาถามว่า
ตายแล้วสูงมาก
ไอ้แก้วไปทำอะไรนะ ไอ้แก้วเก็บขยะ
ถอดถอดถอดแล้ว
แมวมันยิ้มยังไง
怎么地位这么高了吗？小突然。
对啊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 ！
我今天晚上我就算不睡，我也想跟他见面。
หรอ
我
แต่น้องไป
แก่ไหม
ไม่โผล่ไม่โผล่หน้าไปให้เขาเห็นหน้าเลย
我还好，捡东西我很慢。
ยังยังยัง
你最好祝我身体健康，谢谢你。
พี่กู้บอกหูดับไปแล้ว เป็นไงบ้าง
ยอมเลย
งงเหมือนกันว่าเป็นตัวจริง
พี่ยังตกใจเลยเขาเป็นตัวจริง
วิ่งเหนื่อยไหม
ทำไมไม่มีกำลังพนันกันว่ากำลังพนันกันว่าห้าห้าหรือสิบนาทีจะออก ไม่ตอนแรกพนันกันสิบนาที
พี่เกดว่าลินทอนบอกว่าวิ่งไปไหนก็ได้อย่าวิ่งประกบกู
วิ่งไปไหนก็ได้อย่าวิ่งประกบกู ปีนี้โดนบอลไหลลูกเพราะสาเหตุที่วิ่งอยู่ไกล
พี่เกดบอกอย่ามาวิ่งแข่งพี่นะไม่เอา ตลกมากวรินทร์
แต่ลุ้นลุ้น ลุ้นให้น้องเพื่อนเตะลูกโทษอ่ะ
แล้วก็เดิน
เหนื่อยอยู่
วันนี้อ่ะ ไม่ได้เตะลูกโทษ
ละครอะไรอ๋อ
แพนเค้กเป็นยังไงบ้างแพนเค้กเป็นยังไงบ้างที่จีนแพนเค้กดังไหม บอกทุกคนแพนเค้กที่จีนดังมาก
ก็เป็นเพชร
แล้วก็ตกใจตกใจแล้วบอกว่าทุกคน
แพนเค้ก
บอกว่าทุกคน
พูดอะไรวะเนี่ย เพลงมันก็โดนเกี่ยว
เขินแทนเลยอ่ะ
อะไรนะพูดอะไรทำไม
ชอบเหมือนกันเลยชอบเหมือนกันเลย
พูดอะไร พูดได้ ไม่ไม่หรอก ขอบคุณครับ
แล้วก็มีสามเพศอะตัวร้าย
พี่ขวัญ
พี่ขวัญพี่ขวัญ
ขอบคุณครับ กี่โมงแล้วตอนนี้ ไปไปกลับบ้านนอนพรุ่งนี้ไปร้านชาดีกว่า
โอ้ไล่กลับบ้านเลย
มีพี่มารับแล้ว ไปทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
กระแสดี ใครไปร้านชาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
กลับกันดีๆนะ
น่าจะ
ว่าจะเอารถกลับซะหน่อย
พรุ่งนี้ก็เข้านะคะ
ได้
ว่าจะเอารถกลับซะหน่อย
พรุ่งนี้พี่ไม่ไหวค่ะ โอ้โนพักเนาะ ว่าอีกสองวันพี่ต้องไปหาหมอไงวันจันทร์อังคารต้องไปหาหมอ
พี่ เราทุกคน เขาเตะโยนไปจากพูดแต่ว่าพูดว่าจะโดนบ้างไหมวะ กลับกันดีๆนะ เจอกันขอบคุณมากๆขอบคุณ
ที่ไม่มีนะ
เร็วๆนี้ภายในปีนี้
จะจะบอกว่าแพนเค้กเป็นนางเอกเหรอ
Yes sir
Really?
แต่อย่าเพิ่งลงกันนะ
โอเคโอเคโอเคความลับความลับ
มันสกปรกหน่อย เบาเบา
พพยายามแกะมากเลยอะเมื่อกี้พูดว่า
ได้ครับได้เจอกันครับ
นี่เราลุ้นมากให้น้องเพื่อนเตะลูกโทษ
อ๋อไม่ได้เตะ ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียส
อืม
อันนี้ประมูล ได้ครับบายครับสวัสดีครับ
บาย โชคดีนะ
bye bye see you sorry bye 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 ครับ see you เจอกันครับ เจอกันครับเจอกันครับ
ของฝากของเที่ยวไปแล้วใช่ไหม มันอยู่ในถุงหมดเลยอ่ะพี่ไม่รู้ของหนูเป็นอันไหนอ่ะ อันไหนมันอยู่ในถุงมีถุงปะ มีค่ะ บายบายขอบคุณนะ ขอบคุณมากเออเจอกัน ขอบคุณนะคะ สนุกไหม ร้อนนะเด็ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ไปเจอกันที่ร้าน
อยู่ทั้งวันอยู่ทั้งวัน
บายบาย เก่งมาก ใครอ่ะ โอเคบายบาย
没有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 。